มาแล้วครับผมเมนูที่เราจะมาทำวันนี้หน้ากากหมูผัดเผ็ดครับ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย หน้ากากหมูตัวนี้ เราเอาไปย่างก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนั่นเอง กลิ่น จะคล้ายๆหมูป่าครับ ตั้งกระทะเลยครับผม เทน้ำมันลงไปรอน้ำมันร้อน ใส่หมูของเราลงไปผัดนะครับ ขั้นตอนการผัดก็ผัด ให้เนื้อหมูมันออกตึงๆกรอบๆนิดๆนะครับไม่ต้องกรอบมาก เพราะเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป เอาให้กรอบพอประมาณ ใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปนะครับพริกแกงพริกสดกระเทียมใบมะกรูดครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวซอสหอย ผงนัว น้ำตาลทรายครับ จากนั้นก็โคเลโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอ้ยหอมมากครับขั้นตอนนี้ ขั้นตอนของการปรุงรส หอมหอม ใส่กระชายที่เราซอยไว้ลงไปนะครับแล้วก็ผัดอีกรอบหนึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเพิ่มความหอม โอ้ยหอมมากครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับเอาแค่ ท่วมหมูนะครับไม่ต้องเติมเยอะ ใส่มะเขือที่เราหั่นไว้ ลงไปนะครับ จากนั้นโคเลโคเลให้เข้ากัน ทำการปิดฝาไว้ครับ เมื่อเดือดแล้ว ขั้นตอนต่อไป ใส่ใบกระเพราครับ โอ้ยหอมมากครับ จากนั้นก็โคเลโคเลนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมเสิร์ฟ หน้ากากหมูผัดเผ็ดพร้อมเสิร์ฟ ครับผม โอ้ยหอมมากครับ ขั้นตอนนี้ แซ่บๆครับผม